คุณคือแดเนียลครูโรงเรียนประถมที่ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรม มาร์ตินนักเรียนในชั้นเรียนของเขาแดเนียลจะเริ่มสืบสวนคดี ฆาตกรรมด้วยตัวเขาเอง โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยเราก็ต้อง รับบทเป็นนักสืบนะครับผมนะก็คือโรงเรียนนี้มีคดีฆาตกรรมนะครับผม คือมันก็ไม่ใช่ผีนะครับแต่มันเป็นแบบมีคดีฆาตกรรมสุดหลอนนะครับผมเราก็ต้องมาสืบกัน ด้วยตัวของเราเองนะครับผมโอเคเป็นยังไงไปเริ่มเลย เฮ้ย คืออะไรอะ cutscene เหรอ เหมือนจะเป็นเหตุการณ์นะครับ มีเสียงกรี๊ด เสียงรถหวีวอตำรวจนะครับผม
Yeah, we don't want to do anything to scare your children. That's the last thing we want to do. We don't want to scare anybody.
ไม่มีรอยเลือดด้วยนะครับ นี่ก็คือ map Back to School เป็น map ที่เราต้องมาสืบสวนคดีใน map นี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ มีโน้ตนะ ในสมุดบันทึกนี้ ฉันจะจดข้อมูลการวิจัยของฉัน เกี่ยวกับการเสียชีวิตของนักเรียน ก็คือสมุดโน้ตนี้เหมือนผมต้องเป็นคนจดนะครับ จด การเสียชีวิตของนักเรียนเหรอ แล้วกูจะจดยังไง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางเข้าโรงเรียนกันก่อนเลยนะ ตอนนี้นะครับที่เห็นกันชัดๆเนี่ยเหมือนประตูมันจะ คือประตูมันปิดนะครับ อุ้ยได้โน้ตมา ฉันต้องหาทางเข้าไปให้ได้ โรงเรียนฉันจะพยายามย้ายที่คอนเทนเนอร์ อ๋อต้องย้าย
<laughs>
โอเคนะครับพอยังวะ พอแล้วมั้ง อ่ะย้ายแล้วไงต่อ โอเคขึ้นมาบนนี้นะครับผมนะแล้วก็ โอเคเข้ามาในโรงเรียนแล้ว เขาบอกห้ามเข้านะครับเข้าได้เฉพาะที่คนที่เขาอนุญาตเท่านั้นนั่นเอง เอาไงดีล่ะ เอาเป็นว่าผมเป็นคนดื้อๆอยู่ด้วยนะครับผมก็เข้าไปเลยแล้วกันนะ ต้องปรับเป็นมุมมองนี้แหละ ได้โน้ตอันใหม่มานะครับ ประตูหน้าปิด ฉันพยายามจะเข้าไปในโรงยิมต้องเข้าไปในโรงยิมนะครับ ต้องเข้าไปในโรงยิม มันอยู่ทางไหนยิมนี่เยอะเปล่าโรงยิมใช่ไหม ทางนี้ไม่ต้องไปทางเข้าโรงยิมแน่ๆนะครับผมนะ จากที่ผมชอบเล่นเกม puzzle ตรงนี้แน่เลยโรงยิมเพราะมันมีประตูด้วยเห็นไหม นี่ครับโรงยิม เขาบอกว่า ฉันจะทุบกระจกด้วยหินหรืออิฐนะครับ ต้องไปหาก้อนหินเหรอ แถวนี้มันมีอาจจะเปล่า หาก่อน แถวนี้ดูแล้วไม่มีทีท่าที่จะมีเลยนะครับเราต้องกลับไปเหรอเพราะว่ามันมีเศษหินเต็มเลยจากทางที่เรามานะครับก็หวังว่าระหว่างเดินทางเนี่ยจะไม่มีการมี jump scare หรืออะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้ามีเอ้ยนี่ไงก้อนอิฐ ได้อิฐมาแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะเอาอิฐเนี่ยไปทุบกระจกกันเลย กำลังเดินทางนะครับผมถ้ามีเสียงลมหรือเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยครับพอดีช่วงนี้แอร์มันเหมือนแบบแอร์มัน stun แล้วมันแบบ แม่งดังครับอาจจะเข้าใหม่ โอเคทุบกระจกอ้าวกูทุบฝั่งนี้แตกฝั่งนู้นนะครับ มันมืดเลยครับ New Note เราต้องไปเอา กุญแจ ห้องทำงานนะครับของ ชั้นม.5 นะครับ เราต้องขึ้นไปชั้นม.5 แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ พอไอ้เนี่ย ทางนี้ โอ้ยิ้ม อุ้ยลูกบาสเด้งเองไอ้เหี้ย ผมจะไม่เข้าไปยุ่งเด็ดขาด ผมน่าจะต้องออกไปทางนู้นนะครับผมขอไม่ยุ่ง กับลูกบาสที่มันเด้งเองอันนี้เหมือนจะเป็นโอ้ย อุ้ย โอ้รอยเท้าแม่งก็ดีเลยชิบหายนะครับมันน่ากลัวนะเนี่ย ไอ้เหี้ย ลูกบาสเด้งเอง ต้องหาออฟฟิศ อันนี้ Caretaker House ไม่ใช่นะครับ ออฟฟิศก็คือออฟฟิศสิวะ อยู่ตรงไหนเนี่ย เข้าได้ไหมเนี่ย ขวา เฮ้ย มีระบบใส่ก่อน What the fuck ไม้กวาด เข้าไม่ได้ เว้ย โอ้ยไงเนี่ยโอ้ยไงเนี่ย ตรงนี้เป็นบันได วังเวง ทางนี้ปะ นี่ไม่เป็นชั้นสองอะนะ โรงเรียนก็กว้างเกินทำแคบๆหน่อยก็ไม่ได้ อันนี้ primary classroom ทางนี้ก็เข้าไปไม่ได้เหมือนจะเป็น ที่ที่ก่อคดีฆาตกรรมหรือเปล่าตรงนี้เพราะว่ามันกั้นไม่ให้เข้าไปเลยใช่ไหม ห้องนี้เข้าได้เราเข้าไปเลย อุ้ย ห้องนี้เหมือนมันอะไรวะ teacher office น่าจะเป็นห้องนี้ไหม อะไรเนี่ย เฮ้ยกุญแจ เอาแล้วเก็บ ได้คีย์มาแล้วนะครับแล้วก็ได้โน้ตมาใหม่ด้วย โอเคโน้ต เขาบอกว่ามีใครบางคนอยู่ที่นี่ ฉันต้องระมัดระวัง ไอ้เหี้ยมีใครบางคนอยู่ที่นี่ครับ what the fuck แล้วกูต้องระมัดระวังเหรอเนี่ย อ้าวแล้วใครอยู่ที่นี่ แต่อันดับแรกเข้าไปในห้องนี้ก่อน อะไรอ่ะ สวัสดีแดเนียลฉันเพิ่งได้ยินว่า คุณได้รับการปล่อยตัวแล้วฉันขอโทษที่พวกเขาจับคุณเพราะอยู่ในที่เกิดเหตุ แม้ว่าฉันจะรู้ว่าคุณน่ะแค่อยากจะช่วยมาติน เอาไปเลยไปเลย เฮ้ยอะไรอีกเนี่ย ได้มาอีกแล้ว <laughs> ก็ ฉันทิ้งกุญแจห้องเรียนประถมไว้ในบ้านของ ผู้ดูแลฉันจะไม่มาสัก 2-3 สัปดาห์เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียน อันนี้ก็เป็นของคำจากผู้อำนวยการเลยปะ แล้วห้องมาอยู่ไหนนี่แหละประเด็นที่ห้องของพ่อบ้านนะครับ แล้วมันเป็นทางไหนเฮ้ยโน้ตใหม่มา โน้ตใหม่มาจะพลาดที่จะอ่านได้ไงนะครับโอเค ฉันจะไป บ้านของพ่อบ้านนะครับ เหมือนบ้านของพ่อบ้านเนี่ยเราจะเคยผ่านมาแล้วซึ่งมันอยู่ตรงข้างล่างนะครับที่เราเจอกันตอนแรกๆเลยจำได้ไหม จำไม่ได้เซ่ที่มันอยู่ใกล้ๆโรงยิมเลยนะครับผมโอเค ตรงนี้ไงนี่ เฮ้ยไฟติดดับเพื่อ อ้าวแล้วเปิดประตูต้อนรับกูด้วย เฮ้ยมีรอยเลือด แล้วมันมีรอยเลือดอ่ะมันแบบ ประตูมันเปิดทำไม มีอะไรปะเนี่ยมีเบาะแสอะไรปะ ทรงสืบ อะไรเนี่ย โน้ตล่ะไม่ใช่ เฮ้ยแล้วไฟมันจะเอาเหี้ยไฟมันจะมาติดเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ย นี่แน่เลย โอเค เบาจนได้ ทั้งเบาทั้งมืด ปรับเป็นมุมมองนี้กูกลัว โอเคนะครับแล้วก็ ดันได้แล้วดันได้แล้ว โอเคเข้ามาในที่เกิดเหตุฆาตกรรมนะครับผม ประตูปิดเอง ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีโน้ตนะครับ มีคนปิดประตูห้องเรียนประถม เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ ร้านค้านะครับข้างล่าง ไป เฮ้ยใครวิ่งผ่าน ไอ้เหี้ย เขาวิ่งกูวิ่งบ้าง เฮ้ยเอ้ย เอ้า ผมรู้สึกว่าผมมาไกลแล้ว เริ่มไกลแล้ว ห้องอะไรเนี่ย มาถูกก็เปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยฟอม ใครเนี่ย caretaker ผู้ดูแลเป็นคนที่เราไปบ้านตอนแรกนี่ โน้ตใหม่มานะครับ เอากดดูโน้ตไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผู้ดูแล คือตายแล้วฉันต้องหาเบาะแส เพื่อไขคดีฆาตกรรม ของมาตินและออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ต้องรีบไขปริศนานะครับเพื่อออกไปที่นี่ให้เร็วที่สุดแล้วเราต้องทิ้งศพไปนี่เหรอหรือขนกันไปได้กูต้องทิ้งศพไปนี่จริงดิ โดนยิงกลางสมองมันคือคดีฆาตกรรมจริงๆแหละ ไปทางนี้หรือเปล่า อันนี้มันจะเป็นห้องอุ๊ยที่เกิดเหตุเหรอห้องน้ำ เฮ้ย เอ้ย มีคนแทง คนนี้เป็นมาตินหรือเปล่า มันจะมีคนแทงมาตินนะครับเราคราบเลือดก็ไม่เช็ดได้หมดนะครับ หรือคดียังไขไม่เสร็จแต่ก็โดนจับไปนานแล้วนะ โอเคครับที่เนี่ยพวกเขาพบมาติน เขามีบาดแผลหลายแห่งจากของมีคมและนี่คือที่ที่ฉันอยู่ อันนี้คือเขาต้องการให้เราอ่ะ go to the class 5 นะครับก็คือไปห้องเรียนที่ 5 เพื่อไขคดีอันนี้น่าจะเป็นคดีสุดท้าย มีห้อง 5หรือเปล่า นี่เป็นห้องเรียนนะครับ เราจะไปดูว่าเราจะไขคดีนี้ก็ได้หรือเปล่า